สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะเอาสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเนื้อหาสาระวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ iPhone นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ iPhone นะครับแล้วเกิดปัญหานะครับ จอดำจอดับนะครับ โดยมีอาการประมาณนี้นะครับ คือหน้าจอดำนะครับ เปิดไม่ติดเนื่องจากอัปเดต iOS นะครับ หน้าจอดำนะครับ โดยไม่รู้สาเหตุนะครับ หน้าจอดำนะครับ เกิดจากนะครับเราไป jailbreak นะครับ และไม่สามารถที่จะโหลดแอปจาก App Store ได้นะครับ แล้วก็ดับเองโดยไม่มีการตอบสนองนะครับ หน้าจอดำนะครับ หลังจากนะครับเครื่องเรามันตกหล่นไปนะครับ หรือนะครับเปิดไม่ติดนะครับ เนื่องจากนะครับความเสียหายจากน้ำนะครับ ตกน้ำหรือว่าน้ำเข้าอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าดับเองนะครับ โดยไม่รู้สาเหตุนะครับ ถ้าใครเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ แล้วนะครับทำให้เกิดจอดำจอดับนะครับ ผมมีวิธีมาแก้ไขมาซ่อมแซมให้มันดีขึ้นนะครับ โดยการใช้นะครับโปรแกรมที่ชื่อว่า Tenorshare ReiBoot นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่าทำอย่างไรครับ โอเค ไปชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับ iPhone ของเครื่องนี้นะครับ จอดำนะครับ วิธีแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้โปรแกรม Reboot นะครับ ในการซ่อมแซมในการแก้ปัญหานะครับ ให้เรานะครับมาดูที่โทรศัพท์ของเราก่อนนะครับ ให้เราลองวิธีนี้ก่อนนะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มบวกครั้งหนึ่งนะครับ ปุ่มบวกนะครับ แล้วก็ปุ่มลบครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้หนึ่งครั้งนะครับ กดค้างไว้หนึ่งครั้งนะครับ ค้างไว้นะครับ ก็รอนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามันขึ้นนะครับ ส่วนมากนะครับ มันก็จะได้ผลนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าโทรศัพท์ของเราไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับ รีสตาร์ท มันก็จะได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้ปกตินะครับ เนี่ยครับ มันก็จะได้ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องเราไม่ไม่เสียหายอะไรมากนัก ก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะใครนะครับที่ลองวิธีนี้แล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ ให้ไปลองวิธีต่อไปครับ โอเค วิธีต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีแรกนะครับ มันไม่ได้ผลนะครับ ให้เรามาใช้วิธีนี้นะครับ วิธีนี้นะครับก็คือให้เรานะครับนำสาย ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็นำสายอีกข้างหนึ่งนะครับ เสียบเข้ากับ iPhone ของเรานะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ปึ้งเข้าไปอย่างนี้นะครับ พอเสียบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับมาที่โปรแกรม Reboot ของเรานะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ให้เรากดเยเข้าไปนะครับ ผมกดเข้าไปก่อนนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับมากดตรงนี้นะครับ เข้าสู่โหมดการกู้คืนนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย ปึ้งเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับกดตกลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับมากดนะครับ ออกจากโหมดการกู้คืนนะครับ กดไปเลย ปึ้งเข้าไปนะครับ เท่านี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ กู้นะครับ สามารถที่จะทำให้นะครับจอดำนะครับกลายมาให้มันเป็นปกติได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครนะครับอาจจะทำไปนะครับแล้วนะครับ มันอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอาจจะไม่ได้ผลมากนักนะครับ ให้เรานะครับ โปรแกรมของเรานะครับซอฟต์แวร์ของเรานะครับ อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ให้เรานะครับแนะนำนะครับให้เรามาซ่อมแซม iOS นะครับ โดยการนะครับให้เรามากดเริ่มตรงนี้นะครับ กดเริ่มเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับคำว่ามาเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ คำว่าแก้ไขเดี๋ยวนี้นะครับ กดแก้ไขเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับมาเลือกนะครับการซ่อมแซมมาตรฐานตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยปึ้งเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับทำการดาวน์โหลดนะครับเฟิร์มแวร์นะครับ กดดาวน์โหลดเลยปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะทำงานประมาณ สิบ นาทีได้นะครับ ก็รอสักครู่ครับ ตอนนี้นะครับกระบวนการซ่อมแซม iPhone ของเรานะครับก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ iPhone ของเรานะครับก็จะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ โดยที่นะครับข้อมูลใน iPhone นะครับไม่หายเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการนะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรม ReiBoot มาใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ หรือนะครับใครต้องการนะครับหาวิธีการนะครับแก้ปัญหานะครับว่าโปรแกรม ReiBoot นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็สามารถที่จะมาเข้าลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำลิงก์นะครับใส่ด้านล่างให้เช่นกันนะครับอันนี้จะเป็นวิธีการบอกนะครับว่า iPhone ของเรามีปัญหาอะไรบ้างและแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมขอปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe กดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อที่ผมนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆต่อไปนำสาระดีๆนำความรู้ดีๆนะครับ มานำเสนอต่อท่านผู้ชมต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ